คนพูดกันมากว่ามันจะเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ไหมหรือมันเนียนเนียนมากฮะพี่แก้วฮะ
คือเราต้องยอมรับว่าตัวผู้เสียหายหรือว่าตัวของ ดิไอคอน เองเนี่ย
อืม
ได้มีการเอาข้อกฎหมายมาปรับหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่าไฮบริดนะครับ มีการผสมผสานกัน แน่นอนว่ากรณีแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันจะต้องมีการเขาเรียกว่าเน้นเกี่ยวกับการสร้างเครือข่าย
อืม
อืม
นะครับ สองก็คือมีผลประโยชน์ที่ค่อนข้างที่จะพิเศษ นี่เขาเรียกว่านี่คือนี่คือองค์ประกอบหลักๆของคำว่าความผิดตามพรบเอ่อเรื่องของแชร์ลูกโซ่
อืม
นะครับ พี่แก้วกลับมาตรงที่ว่าหลอกลวงประชาชนหรือฉ้อโกงประชาชนหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งตัวของทีมงานเองเนี่ยได้มีการเต้าเรื่องได้มีการขายฝันได้มีการพูดกับชาวบ้านหรือไม่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าขายไม่ได้และจะมีทีมเข้าไป support แต่ชาวบ้านที่เป็นผู้เสียหายของพี่แก้วเนี่ยเขาบอกว่ามี
อืม
อืม
มีการรับปากเขาว่าจะให้ค่าคอมมิชชั่นเขาเท่านั้นเท่านี้ มีการบอกว่าถ้าเกิดขายไม่ได้จะมีทีมส่งเข้าไปชาวบ้านหลงเชื่อในส่วนของพี่แก้วก็เลยจะกลายเป็นว่า ตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นการเข้าฉ้อโกงประชาชนครับ
อืม
อืมฮะ ทีนี้คือเราฟังแล้วล่ะว่าเอาล่ะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนพี่แก้วถามแบบตรงไปตรงมาเลยนะพี่
ครับ
มันไม่เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หรือหรือตำรวจก็ไม่กล้าเล่นเรื่องแชร์ลูกโซ่หรือว่ายังไงฮะหรือหรือมันเนียนมากอันนี้ขออนุญาตถามจริงๆเพราะว่าหลายคนเองเน้นถ้าบทกันไม่อ้อมค้อมนะพี่แก้ว ทำไมไม่แจ้งข้อหาเรื่องแชร์ลูกโซ่หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะพี่แก้ว
คือบางอย่างมันอาจจะอยู่ในระหว่างสอบสวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันต้องมีแม่ข่าย
อืมครับ
มันต้องต่อกันเป็นลูกโซ่
อืม
มันต้องมี
อืม
แต่บางครั้งการแจ้งความตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีฐานล่างเสียเยอะ
ครับ
ค่ะ
ตรงกลางเนี่ยแม่ข่ายเองเนี่ยก็ยังให้ข้อมูลยังไม่ได้ต่อกันถึงขนาดที่ขึ้นไปหาข้างบนได้
อืม
นะครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยตำรวจเองก็ได้มีการประชุมหารือกันมองว่าถ้าเกิดจะไปรอการสอบสวนครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เกิดการล่าช้า ไอ้ข้อหาที่มันเป็นความผิด ใกล้เคียงก็คงจะเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนครับ
อ
อืมครับ
ก็เลยมีการ
ืม
เบรนสตอมในเรื่องของโครงความเห็นในหลายๆอย่างว่า ทั้งแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ใต้หมวดของคำว่าฉ้อโกงประชาชนอยู่แล้ว มีโทษจำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนหรือทั้งจำทั้งปรับอยู่แล้ว
อืม
อืม
ก็เลยจะไปตั้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนไปด้วย และนอกจากนี้ตำรวจเองก็ยังมีความเห็นว่าจะไปเรื่องจะไปจับเรื่องเกี่ยวกับพรกดอกดอกเบี้ยที่เกินกว่ากฎหมายกำหนด
อืม
นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นฐานอีกหนึ่งหนึ่งฐานความผิดครับที่ตำรวจก็กำลังตั้งอยู่ครับตัวครับ
อืมครับผมนั้นถามพี่แก้วเลยเพราะตอนนี้หลายคนก็อาจจะตั้งคำถามบอกว่าเอ๊ะมันผ่านไปหลายวันแล้วผู้เสียหายก็ไปเป็นหลักพันแล้วมูลค่าความเสียหายก็น่าจะหลายร้อยล้านเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะถึงพันล้านหรือหมื่นล้านอ่ะ ทำไมตำรวจยังไม่ออกหมายจับทำไมตำรวจยังไม่ดำเนินการอ่ะทนายแก้วจะอธิบายคุณผู้ชมตรงนี้ยังไงอะฮะ
คือการออกหมายจับแน่นอนครับว่ามันจะบีบรัดให้ตำรวจต้องดำเนินการภายในกฎหมายกำหนด
อืม
นะครับ ถ้าเกิดจะต้องจับตัวเนี่ย ซึ่งตำรวจเองเนี่ยผมเข้าใจว่าคดีนี้เป็นคดีมหาชน
อืม
การทำอะไรต้องทำให้รอบคอบ ถ้าเกิดเราไม่สามารถส่งฟ้องให้ทันภายในกำหนดเนี่ย มันอาจจะเสียรูปคดีได้
อืม
ก็เลยคิดว่าการออกหมายจับเนี่ยน่าจะ coming soon แต่
อืม
ผมเข้าใจว่าตำรวจเขาเตรียมความพร้อมอยู่ ผมถือว่าผมยังไม่ไปก้าวล่วงดุลยพินิจดีกว่าครับ
อืม